ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเอาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ My Time at Portia นะครับ part นี้เป็น part ที่ 13 แล้ว หลังจากที่นะครับ part ที่แล้วเราก็ไปผจญภัย ในโรงงานบำบัดน้ำเสียมานะครับ กับแม่สาวสุดห้าวนะครับ น้องแซมของเรานั่นเอง เรียกได้ว่า ขึ้นมาท้าชิงเป็นนางเอกเลยทีเดียวนะครับแค่เหตุการณ์เดียวบอกเลยสุดยอดเลย เอาแข่งกับหมาแม่ง เฮ้ยอย่าปลาไปขายดีกว่า คือหนังสือที่ผมเก็บมาจากไอ้ dungeon รอบที่แล้วนะครับ ที่ทำ iron sword นะครับ จริงๆแล้วมันคืออีกขั้นหนึ่งครับ เป็นแบบ iron sword แบบ enchant ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพิ่มความแรงขึ้นมาอีกกระปิ๋วหนึ่งนะครับ ผมจัดใหม่ว่ะ เยี่ยมไปเลยทำมันเสร็จๆไปนะทุกคน เขาจะได้แบบว่า กลับมาเปิดกิจการสักทีนะครับเขารอการซ่อมบำรุงของเราอยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเห็นใจเขานะครับและการ ซ่อมแซมที่รวดเร็ว ให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็น builder เบอร์หนึ่ง งานซ่อมอะไรแล้วแต่เนี่ย เราเนี่ยทำเร็วที่สุดในย่านนี้แล้ว บอกแล้วพี่เนี่ยเบอร์หนึ่ง 5 อันเรียบร้อย เสร็จครับ ที่เหลือก็ไปติดตั้งสินะ ส่ง quest กันว่ะทุกคน ปกติต้องวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่หรอเดมิงตันน่ะฮะ ทำไมมันวิ่งออกทางนี้วะวันนี้ พวกนาย ทำอะไรกันน่ะ วิ่งคนเร็วเลยเขาวิ่งออกกำลังกายกันนะ มีลุงพอลลี่ด้วย โคตรเท่เดมิงตัน จะมาส่ง quest ไปเราวิ่งด้วย แข่งกันปะล่ะ แข่งกันเปล่าไปดีกว่า ผมตัดไม้ก่อนนะครับ ไม้ไม่มีแล้วนะครับ หมด ทำ charcoal ไม่ได้นะเฮ้ยผมไม่ได้ไปรับ quest เลย ลืม ไอ้ฮิกกินเอา quest อะไรไปวะเนี่ย ไม่นะ ฮิกกินขโมย quest ผมไปแล้วทุกคน เฮ้ยเหลือของพยาบาลอยู่ โอเค นะครับ dead lamp เราทำได้พอดีเลยเรียบร้อย อย่างอื่นไม่ต้องดูแล้วทุกคนนะฮะหลักการทำ quest ของเราเนี่ย ถ้าหากว่ามีสาวๆขอร้องมานะครับ แล้วเราสามารถทำได้เนี่ย เราก็รับทันทีนะครับ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น ก็จะขออะไรช่างเขาฮะสุดยอดพยาบาลต้องการหลอดไฟ เฮ้ย อะไรเนี่ย cutscene เฮ้ย โอ้โห เดินหลอกมาเลย เฮ้ย เฮ้ย อุกกาบาต เฮ้ย
Over in the collapsed wasteland. I should check.
ฉันควรจะไปดูสักหน่อยได้ แน่อยู่แล้วมันเป็นงานของเรานะฮะ ที่ต้องไปดูว่าผมจะแวะขายของว่ะ แป๊บหนึ่งนะ มาไปดูโอ้ยวันนี้ราคาดีนะครับ อุ้ยแต่ร้านนี้มีตังค์น้อยมากเลยนะฮะ 3,200 เองเขาซื้อของเราไม่ได้หรอก เวลาจะขายของให้ร้านต้องดูด้วยนะครับมีเงินทุนไม่เท่ากันนะครับทุกคน นี่ 7,000 เองอุ้ยนึกว่าลืมเอามาหาปลาไม่เจอ ได้กำไรมาอีก200นะครับสุดยอดเลย แล้วก็อันนี้9ตัวว่ะ เพราะว่า วิ่งอีก2ตัว หมดตูดแล้ว เขารับซื้ออะไรเราไม่ได้แล้วครับเท่ว่ะสุดยอดเลยผมเหลือปลาราชาอยู่อีก ตัวหนึ่งนะครับขายก่อนอุ้ย 1,700 เอง โอ้โหอันนี้ก็ 2,000 ทุกคน ผมว่าผมซื้อกางเกงมาใส่ดีป่ะวะคือแบบผมโดนมอนตีโคตรแรงเลยที่ไปท่อรอบที่แล้วมาก็แบบ แต่ว่าคงไม่ซื้อวันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันแพงยังไงล่ะไหนดูซิมันตกตรงนี้นะครับ แถวดันเจียนนะครับเป็นที่รกร้าง มีอย่าง
What the heck was that? Are we under attack?
มันคืออะไรอ่ะเราโดนโจมตีเหรอ
From the sky.
ฉันเห็นมันตกมาจากฟ้าน่ากลัวมากบอกอะไรเราหน่อยนี่มันคือข่าวใหญ่เลยนะฉันบอกเลยว่านี่มันคือเอเลี่ยน <laughs> ลุงพอลลี่บอกว่ามันคือ เอเลี่ยนครับ
This must be fully investigated.
เอาว่ะ
We're on top of this.
ใจเย็นนะทุกคน
Arlo and Remington are at the crash site right now.
ตอนนี้อาโร่กับเลมิงตันนะครับกำลังไป ที่จุดเกิดเหตุนะครับถ้าเกิดว่าเจออะไรเนี่ยจะบอกทันที อ้าว นี่ไงมาแล้ว
Ah, there you are. What's the word?
มันคืออะไร จริงเหรอมันคืออะไรเอเลี่ยนอันนี้ก็จะเป็นเอเลี่ยนอย่างเดียวเลยนะ เรามีปัญหาเราต้องการให้ KhunRambo นะช่วย เรา
What's wrong?
มันตกลงมาแล้วก็มี monster อ๋อมี monster หลุดมานะครับเขาจะเคลียร์ monster ก่อนนะครับโอเค
Got it.
อย่าเพิ่งให้ใครเข้าไปได้เลย เหมือนมันชนกับอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เกิดเป็นรูรั่วหรือเปล่าแล้วก็เลยมี monster ออกมานะไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ steel plate งั้นเหรอเฮ้ย โคตรเยอะใช่ป่ะ8 อันโอ้โห ทำไม่ทันแล้วครับนี่ขนาดผมแบบว่าสั่ง craft carbon steel bar รัวๆนะทุกคนไม่พอว่ะโอ้เดี๋ยวนะ โซเนียอะไรคือความสมเหตุสมผลร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับขายของราคาหลักพันจะมีตังค์ซื้อของเราแค่ 7,000 แต่ดูโซเนียของเรานะครับขายอะไรเนี่ยน้ำผลไม้60 บาทขายแก้ว400ขายนม100 กว่าบาท ดูเงินทุนเธอสิครับ 13,000ทุกคนโอ้โหโคตรรวยนี่มันแบบเศรษฐีนีมาขายของเล่นนี่ว่าจริงๆแล้วผมว่าเธอคือเศรษฐีนีนะครับที่ปลอมตัวมาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ จริงๆแล้วเธอรวยมากนะฮะบ้านเธอรวยโคตรอะไรเงี้ยปลอมตัวลงมาเพื่อหารักแท้เอาว่าพอซีรีส์เกาหลีขายแม่งเลย 6,000 ไปดีกว่าโคตรรวยอ่ะพนักงานเสิร์ฟบ้าอะไรวะขายน้ำชาขายอะไรกันไม่รู้หรือว่ามันเป็นต้นทุนของร้านภัตตาคารชีวิตคอปเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะช้าไปนะเราไปหามาเองแล้วเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไร งานเสร็จก็ถือว่าดี โอ้โหไปตั้งนานเผาไปได้สักอันอะไรกันครับเนี่ยจงออกมาอีกหนึ่งเครื่องนี่ไงเรียบร้อยว่ะ เติมฟืนเติมไฟเข้าไปว่ะอุ้ยทำได้ก้อนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีไงเดี๋ยวผมจะพัฒนาบ้านว่ะอย่างงี้ ผมจะพัฒนา ผมอยากได้โต๊ะคราฟเลเวล3แล้วอะเฮ้ยมีใครต้องการความช่วยเหลือ คุณลุง ฮัลโหลดาวว่าต้องการอะไรอ๋อ I want to eat some
But I'm terrible at cooking.
homemade fish stew
You can make some for me.
ได้เลยเพื่อน
Oh,
เดี๋ยวไปทำมาให้นะแต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันยังไม่มีหม้อยังไงล่ะ ยังไม่มีหม้อเข้าใจไหม เห็ด นี้ไม่รู้ทำอะไรเกียดเก็บ ไปดีกว่าครับ ไปติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะครับที่เราทำมามันจะได้หายจากกระเป๋าเราสักทีรกเหลือเกินเฮ้ยผมเจออลิว่ะทุกคน นะคราวที่แล้วผมจำได้ ผมเคยโดนมันกระทืบไป แล้วก็ นี่แน่ อุ้ย อย่า คราวที่แล้วเนี่ยผมโดนบอสตีตายไปนะ ผมลืมดูว่าเลือดผมไม่มียังไงล่ะ ไหนบอสแกโผล่มาเปล่า โผล่มาดิ เฮ้ยสมบัติว่ะตอนแรกผมนึกว่าเห็ดนะเนี่ย โอ้โหกระดูก5 ชิ้นต้นเบลเลอร์เลยต้นนี้โอ้โห ฟันแทบไม่เข้าอุ้ย2 ต้นเลย2 ต้นนี้โคตรใหญ่ครับทุกคน ดูดิฟันเป็นชาติอะ ฟันมา14 ทีแล้วครับ15 ทีขาดโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกนี่ไง กระท่อมเรียบร้อยติดตั้ง Water Engine เรียบร้อยโอ้โหเป็นเครื่อง ยิงพลังยังก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะ นี่มันปืนยิงเลเซอร์ป่ะนี่ โอ้โห คิดดูสิครับว่า นะฮะชิงช้าสวรรค์อันนี้เนี่ย เราแบกใส่กระเป๋ามาได้อย่างไรนะฮะโคตรใหญ่กระเป๋าโดเรมอน ไปดีกว่าครับยังเหลืออีกที่หนึ่งนี่ไงมันข้างในมีดาว2 ดวงอ่ะเพื่อน หุ้ย เพียบเลยเดี๋ยว ดาวอะไรเต็มไปหมดเลยวะโอ้โห water store แล้วก็ มีสปริงเกอร์มาครับ ให้ตายเถอะมีสปริงเกอร์เพิ่มมาอีกแล้วทำไมแกไม่บอกแต่แรกเนี่ยกลับไปทำสปริงเกอร์ก่อนครับค่อยมาติดทีเดียว เขาบอกผมไม่หมดอะทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับสปริงเกอร์ใช้ได้บ้างเนาะไป สปริงเกอร์4อันไหนดูซิเย็ดแล้วผมยังไม่ได้ทำนี่หว่า เดี๋ยวไปส่งให้พยาบาลสปริงเกอร์นี่ไงอุ้ยทำได้ทั้ง10อันโห easy easy จัดๆไปแล้วครับอย่างนี้ เดี๋ยวส่ง quest ให้พยาบาลก่อนนะครับแล้วค่อยไปติดสปริงเกอร์กันตอนนี้เธอยังอยู่ที่คลินิกเราต้องไปหาก่อน คุณพยาบาลเจ้าขา สวัสดีครับผมเอาไฟ ตั้งโต๊ะมาให้ นะโคมไฟ2อัน เฮ้ย เอาว่าหัวใจขึ้นครับทุกคน เราก็ได้ความสัมพันธ์มา วิแซงน้องขิงแล้วว่ะเอาว่ะ คือหัวใจมันขึ้นง่ายกว่าน้องขิงเยอะเลยนะเพราะว่า เราทำ talisman มาให้วันละอันก็แบบขึ้นทีละ10แล้วอะน้องขิงนี่ขึ้นทีละ2เองให้ล่มอ่ะแต่น้องขิงเนี่ยที่ขึ้นมาเยอะเพราะว่าเราได้ความสัมพันธ์ทั้งกับท่านนายกทั้งกับการอัพความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยพาทุกคนไปโบสถ์เลยเนี่ยใช่ไหมทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าเกมนี้มันมีโบสถ์ด้วยนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปเที่ยวโบสถ์ว่ะเราจะไปทางลัดไปทางลัดครับทุกคนเราจะปีนเถาวัลย์ขึ้นไปเหมือนกับแจ็ค นะครับปีนต้นถั่วขึ้นไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ไง เราจะปีนขึ้นไป ขึ้นได้ปะเนี่ย เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะปกติมันขึ้นได้นะ เมื่อผมขึ้นผิดทาง หัวจุ่มมัน ผมไม่ไปแล้วทุกคน นะฮะผมไม่ไปแล้ว นี่ไงทางนี้ก็ได้วะ นี่โอ้โห มาดูพระอาทิตย์ เฮ้ยวิวโคตรสวยว่ะทุกคน เป็นไง มองไปก็จะเจอฟาร์มข้าวนะครับของน้องเอมิลี่นะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น เฮ้ยอะไรไม่รู้อะเริ่มเลย เอ้าล่วงเฉยไม่เป็นไร เรามันโคตรคน ตกจากที่สูงแค่ไหนเราก็ไม่ตาย อดีตทำไร นะเดี๋ยวพี่ติดสปริงเกอร์ให้เฮ้ยตรงนี้หนึ่งที่นะครับ ตอกไปต๊อกต๊อก เรียบร้อยนี่ไง ต๊อกต๊อก เฮ้ยใครส่งข้อความมาทวงหนี้ตรึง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  เฮ้ยต้นอะไรอ่ะ โอ้โห ป่ามาโคตรกว้างขวางต้นไม้ เยอะจัดจัด อะไรอ่ะ เอ้า ฉากบ่โธ่นึกว่าเก็บอะไรได้นะครับเหลืออีก2อันโอ้โห นี่เราเข้ามาโคตรลึก นี่ระบบชลประทานลดน้ำโดยอัตโนมัตินะ ขอเพียงแค่คุณ เปิดวาล์วน้ำ และเครื่องสูบน้ำมันก็จะเสร็จนี่ไงโหลดฉากแป๊บ โอ้โหเป็นไงล่ะลุง โอ้โหกดสวิตช์ปึ๊บ เครื่องยิงปืนอ๋อมันปั่นอย่างนี้นี่เอง โอ้ไอตรงหัวนั้นมันเป็นแบบฟันเฟืองครับคอยหมุน นะ มันเป็นเฟืองหมุนนะครับมันไม่ใช่ปืนใหญ่นะทุกคนมันไม่ใช่ปากกระบอกปืนนะ สุดยอดเลยว่ะ มันทำงานได้เยี่ยมยอดเลย
Thank you for everything.
นะขอบคุณ สำหรับทุกอย่าง
Here's your commission card. Now that we're back in business, if you ever need any wood
ไม่ต้องเกรงใจ เขาจะให้ของขวัญเราทุกวันเหรอ เฮ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะเอาของไปเซอร์ไพรส์นายไปดีกว่าไม่ต้องขอบคุณเราหรอกเราอะทำได้ทุกอย่างนะ quest หมดแล้วครับ สำหรับ tree farm นะครับจบตรงนี้ สุดยอดไปเลยเป็น quest ที่ยาวนานจริงๆฟาร์มไม้ยักษ์ใหญ่นะครับกลับมาทำงาน ทุกคนก็จะมีต้นไม้มีไม้ไว้ใช้ตะกี้ผมได้ตังค์มาเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูเลย คุ้มค่าหรือเปล่านะสร้างตั้งหลายอย่าง ผมว่าไม่มีอะไรคุ้มค่าเท่าไอ้แผ่นป้ายติดถ้ำแหละครับอู้ตะกี้น่าจะได้มาสักประมาณ 3,000 ป่ะ ผมจำได้ว่าผมมี 23,000 มาตอนแรกประมาณ 2,000 กว่าหรือเปล่าไม่คุ้มเลยครับทำตั้ง3อย่างแต่ละอันนี่คือแบบใหญ่เบิ้ม เจาปลาไปขายก็ลืมปิดร้านแล้วปะนี่เฮ้ยโซเนียปิดร้านยัง เฮ้ย เปิดโคตรดึก ปลาไป1ตัวขายแล้วก็ต้องอุดหนุนด้วยนะครับ หน่อย ถึงจะแพงก็มิเป็นไร ขอบคุณมากครับเฮ้ยเปตราอ่านหนังสือป่ะ สวัสดีเปตรามีของขวัญให้เธอเอาอะไรไปดีวะ
You need a special.
Power Stone แล้วกัน
Is it for me?
โอ้พยาบาล เฮ้ยไอ้เจ้าอาเบิร์ตนี่มันบอกว่ามันชอบน้องขิงแต่มันมานั่งหลีพยาบาลว่ะทุกคน ทำไมแกทำอย่างนี้ แกทำอย่างนี้ฉันจะไม่ยกน้องขิงให้แก พอเห็นเราปึ๊บเดินหนีเลยว่ะทุกคนไอ้นี่มันร้ายนักโอ้โห กลัวฉันจะไปฟ้องน้องขิงอย่างนั้นหรือ ไอ้อาเบิร์ต เฮ้ยมันบอกว่าอย่าตีฉัน สุดยอดเลยว่ะ
Is it for me?
พยาบาล นะเธอก็มานั่งคนเดียวตรงนี้ ทำไมกัน
I like it.
ฉันจะไปฟ้องน้องขิงฉันจะฟ้อง ฉันจะขัดขวางแกแซม ยืนเป้าอยู่แล้วแซมเมื่อกี้ไปกินข้าวกินน้ำมั้งเหรอแซมฮะ ว่าไง
Hello.
ขอโทษที่ช่วยเหลือที่ปกป้องไม่ได้แต่นายก็ช่วยเหลือตัวเองได้นี่ ใช่ ผมมันช่วยเหลือตัวเองได้อยู่แล้วคนอย่างผมอ่ะ นะ ชอบอะไรวะ ไม่รู้ เธอไม่เห็นบอกเลยว่าเธอชอบอะไรฮะ ไปดีกว่า คนอื่นห้ามเข้าแต่เราเข้าได้นะครับเพราะว่าเรา คือสุดยอด builder นั่นเอง ผมเก็บอันนี้ไว้บ้างดีกว่าเผื่อใช้นะครับเนี่ยมันเอาไปทำอาหารได้นะ ซุปเนื้อนะครับเอาที่แล้วเราไปเรียนสูตรมาเขาบอกเราอยู่โอ้โหตรงนู้นเลยเหรอไฟไหม้ ไรชนทำไมผมไม่นั่งตุกๆมาตรงนี้วะ เดินมาเสียเวลาเนี่ยโอ้ อ๋อตุกๆมันใช้ไม่ได้ใช่ตุกๆมันใช้ไม่ได้นะครับ เหมือนแบบถูกสั่งปิดเส้นทางนะครับห้ามมาส่ง ลูกค้าที่นี่เฮ้ยพวกแกนี่มันนี่ฉันไม่อยากจะทำไม่อยากจะทำร้ายเฮ้ยเดี๋ยวเยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละ มันยังไงเอ๊ะ มันเป็นยังไงมันอยู่ดีๆไม่ได้ใช่ไหม ตายไปซะ เฮ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีมาหาเรื่อง เฮ้ย นี่เขายังสู้กับ monster ไม่เสร็จอีกเหรอครับเนี่ย โอ้โห อะไรไม่รู้อ่ะเต็มไปหมดเลยพังอุ้ยเอ้า โอ้ สรุปก็คือเราต้องมาช่วยสู้ว่างั้นเถอะนะ ถ้าเราไม่มาเนี่ยเขาก็สู้อยู่อย่างนี้นะครับสู้จนตัวตายไปเลยนะฮะถ้าเราไม่มาซ่อมเนี่ยเขาก็จะสู้ต่อไปเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวมันตีแรงยังโอ้โหแล้วติดพิษ แล้วติดพิษ เฮ้ยผมว่าผมต้องซ่อมอ่ะอ๋อถ้าไม่ซ่อมมันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ว่ามันตีไม่หมดสักทีมา ให้ตายเถอะเหมือนก็ต้องอุดรูรั่วจริงๆด้วย นี่ไง พออุดปุ๊บ monster ก็ออกมาไม่ได้
Well, that's that.
Oh, I was having a great day too.
ว้าย
This thing just had to ruin it.
What is it anyway? I don't remember seeing anything like this in
โอ้แค่นี้ ก็หาทางออกมาไม่ได้อ้าวมันพูดอะไร
Why don't we pop it open and see?
กันไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อ่ะ อาร์ค Mister Robot Cook หุ่นยนต์นักทำอาหารเหรอ
It's a robot.
นี่คือหุ่นยนต์ ชื่ออาร์คเหรอแอคผมอ่านถูกปะวะ แอคใช่ไหม ACK เจ้าแอค no no is แอคเอ้าแคลกแอคอะไรของเขาวะ
Who are you exactly?
พูดอะไรเนี่ย พูดรู้เรื่อง
I'm the chef of my space station.
เลย ฉันเป็นเชฟ
A piece of which is
อยู่บน สถานีอวกาศนะ ใช่ไหม Space Station Space Station Panicking อะไรเหมือนระบบเขารวนเนี่ยมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โอเค อาโลบอกพาไปหาท่านนายกเทศมนตรีนะ พาไปที่ Civil Cop ฮัลโหลท่านนายกเจอสิ่งแปลกปลอมอุ้ย ได้ตังค์ด้วยคุณไม่สามารถจับกุมฉันได้
Now, now, please calm down, Mr. Ack.
ใจเย็นก่อนเราแค่พยายามควบคุมสถานการณ์
Anyhow, I take it
ฉันคิดว่าคุณอยู่บนสถานีอวกาศตลอดช่วง300ปีที่ผ่านมา ฉันพูดถูกต้องไหมฉันจะไม่พูดอะไรจนกว่าฉันจะเจอทนาย โอ้โหหัวหมอซะด้วยไอ้หมอนี่ทำไมเราถึงคุยกับเขาเอ้า ไม่คุยกับเขาให้ทำอะไรอะลี ดูสิคุณต้องแสดงให้เราเห็นว่าคุณไม่ใช่ภัยคุกคามเรียกฉันว่าแพนเค้ก แต่ฉันเป็นพ่อครัวฉันเป็นภัยคุกคามได้อย่างไรและเพื่อตอบคำถามของคุณฉันอยู่ในโหมดรักษาเหรอ มา330ปี2เดือน และ17วันแล้วพอตื่นมาฉันก็อยู่ที่นี่คุณไม่ใช่นักฆ่าที่ถูกส่งมาโดยดูวอสเหรอ ดูวอสเหมือนเขาจะไม่รู้จักดูวอสนะครับลุงลีเขาบอกว่ากำจัดมันเดี๋ยวนี้นะเราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรยังจำ Dancing Robot ที่เอเชียนะครับได้ไหมทำไมมันเคยมีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือฉันว่าเราปล่อยให้เขาอยู่ที่ Research Center เราจะดูแลเขาเองเหมือนกับว่าเมอร์ลินเนี่ยอยากได้ให้ไปอยู่ที่ศูนย์วิจัยนะครับ แต่ว่าลีเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นแบบเป็นคนกลัวพวกวิวัฒนาการพวกเทคโนโลยีนะครับ น่าจะมีความหลังฝังใจกับ หุ่นยนต์หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าแบบว่าพยายามให้กำจัดทิ้งเพราะว่ากลัวเป็นภัยคุกคามเขาต้องการจะรู้ว่าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเขานะอาโลบอกว่าเขาไปเช็คดูแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนของ
Figure out
คุณแอคเนี่ย
options we have for you.
ตายไปหมดแล้วนะครับ
Can you do that?
น่าจะพังไปหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ขอโทษด้วย แล้วท่านนายกเนี่ยเขาก็ต้องการให้คุณแอคเนี่ยอยู่ที่นี่ก่อนนะครับจนกว่าจะตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคฉันอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนโอเคก็คือเขาก็ช่วยเหมือนกับว่าคุณแอคเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับท่านนายกก็ขอให้เราเนี่ยช่วยซ่อมน่าจะซ่อมหัวแล้วก็ขานะครับ มันหัวจะได้รับความเสียหายแล้วก็ขา เหมือนขาขาดนะครับเฮ้ยแล้วทำไมมัน ไม่ได้ค่าตอบแทนน้อยจังเลย200โอเค
Hello.
เดี๋ยวคุยเขาสักหน่อยมี อะไร
Sam told me you really showed some fight.
เฮ้ยฉันจะคุยกับหุ่นยนต์ อ๋อต้องไปเอาของมาก่อนนะครับถึงจะทำได้ ถึงจะคุยได้ไปดีกว่าเมื่อกี้เราคุยกับอาร์คมาแล้วนะครับ เขาต้องการนม ฮะโหลหุ่นยนต์ กินนมเหรอวะ หุ่นยนต์ต้องการนมอ่ะทุกคน คิดว่ายังไงล่ะครับ เฮ้ย ถ้าเห็นการ์ดแสดงว่านี่ไง น้องเข็ง
I heard from Papa that you solved the political issue with Sam.
ผมมีอะไรจะฟ้อง ผมเห็นไอ้อา เบิร์ตมันไปยืนนั่งหลี
In the end,
มันไปนั่งหลีคุณพยาบาลอยู่
happened? Tell me all about it. Hello. I heard from Gus that you fought off a talking rodent.
สิ่งที่พังมันคืออะไร สิ่งที่ตกลงมามันคืออะไร มีใคร มีคนอยู่ในนั้นไหม ไม่มีนะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นหรอก เฮ้ย ขนนกมาไงวะ
I like it.
เอาร่มไป ร่มจะหมด เที่ยงคืนแล้วอ่ะ เติมฟืนเติมไฟก่อนนะครับ ชาโค อุ้ยไม้หมด ทำไม้ก่อน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ